ค่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการสวนอุจจาระให้ผู้สูงอายุนะคะ ขั้นแรกนะคะ มาถึงเนี่ย พูดคุยบอกกล่าวกับผู้สูงอายุก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าทำไมเราถึงจะต้องสวนอุจจาระ แล้วก็ลดความหวาดกลัว ลดความวิตกกังวลค่ะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเราเนี่ยจะต้องทำการตะแคงตัวทำการใส่น้ำยาเข้าไป ระหว่างที่ใส่น้ำยานั้นพยายามกลั้น น้ำยาเก็บน้ำยาไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อให้สามารถขับถ่ายอุจจาระได้อย่างหมดนะคะ ก็เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าใจขั้นตอนคร่าวๆ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการสวนอุจจาระนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ เวลาที่จะพลิกตัวอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ดูแลเนี่ยอยู่คนเดียว สามารถจะทำให้เกิดความปลอดภัยได้มากขึ้น โดยการยกไม้กั้นเตียง ด้านหนึ่งออกนะคะ เมื่อเราพลิกตัวผู้สูงอายุไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ตกเตียง แต่กรณีที่มีผู้อื่นอยู่ด้วยอย่างเช่น ญาติผู้ป่วยนะคะ ก็ให้ญาติมาช่วยในการพลิกตัวนะคะ โดยญาติเนี่ยจะยืนอยู่อีกฝั่งตรงข้ามค่ะ เมื่อเราพลิกตัวไปด้านนู้นก็จะไม่เกิด อุบัติเหตุตกเตียงนะคะ ในการสวนอุจจาระนะคะ เราจะตะแคงผู้ป่วยไปทางด้านซ้าย ถ้าไม่มีข้อห้ามนะคะ เพราะว่าเมื่อตะแคงตัวไปทางด้านซ้ายเนี่ยจะทำให้ลักษณะของลำไส้ใหญ่ส่วนโค้งเนี่ยค่ะอยู่ในลักษณะหงาย เมื่อใส่น้ำยาเข้าไปเนี่ยจะสามารถกักเก็บน้ำยาไว้ได้นานนะคะ ก่อนที่เราจะทำการสวนอุจจาระให้กับผู้ป่วยหรือว่าทำให้การพยาบาลใดๆก็ตามนะคะ เราต้องไม่ลืมนะคะ เราจะต้องล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้ จะมาสวนอุจจาระให้นะคะ เพราะว่าคุณลุงเนี่ยไม่ถ่ายมา 3 วันแล้วถูกไหมคะ ตอนนี้อึดอัดแน่นท้องใช่ไหมคะ เราพยายามในการที่จะให้ขับถ่ายได้อย่างปกติมาทุกวิถีทางแล้ว ดังนั้นก็วันนี้ก็เห็นควรว่าจะต้องสวนอุจจาระนะคะ ในขั้นตอนการสวนนั้นนะคะ จะพลิกตัวคุณลุงไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็จะคู้เข่าขึ้นมาให้เข่าเนี่ยชิดหน้าอกเพื่อเปิดทวารนิดนึงอะค่ะแล้วก็จะทำการใส่น้ำยาเข้าไปอย่างช้าๆนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณลุงเนี่ยรู้สึกกังวลให้หายใจเข้าออกลึกๆ เพื่อจะให้แบบรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็กล้ามเนื้อหูรูดไม่หดเกร็งก็จะได้ไม่เจ็บนะคะ เดี๋ยวจะบีบน้ำยาเข้าไปช้าๆ ระหว่างที่บีบน้ำยาเนี่ยค่ะ คุณลุงก็หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วพยายามกลั้นน้ำยาไว้ให้ได้นานที่สุดนะคะ เมื่อเราบอกกับผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราจะมาทำการสวนอุจจาระ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต้องไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือสร้างความเป็นส่วนตัวให้ผู้ป่วย ถ้าอยู่โรงพยาบาลก็ให้กั้นม่านนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ จัดการให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวอาจจะเป็นการปิดประตูหรือว่าล็อกห้องอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ หลังจากขั้นตอนนี้ก็จะทำการปูผ้ารองกันเปื้อนนะคะ ค่ะคุณลุงค่ะเดี๋ยวตะแคงไปทางด้านซ้ายนะคะ ค่ะหลังจากนี้ก็จะมาปูผ้ารองกันเปื้อนกันนะคะลำดับที่1ก็คือผ้ายางนะคะ เมื่อเราปูผ้ายางผู้ป่วยจะรู้สึกว่ามันร้อนไม่สุขสบายเราอย่าลืมปูผ้าขวางด้วยนะคะ ปูทีละด้านนะคะ ลำดับต่อมาก็คือ ผ้ารองซับนะคะ สำหรับรองรับอุจจาระค่ะ ค่ะแล้วก็พลิกตัวผู้ป่วยกลับมานะคะ ระมัดระวังการเปิดเผยผู้ป่วยนะคะ เมื่อเราปูผ้ายางกันเปื้อนแล้วก็ปูแผ่นรองซับเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำการตะแคงซ้ายเหมือนที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการตะแคงซ้ายนั้นทำให้ลำไส้ใหญ่ส่วนโค้งมีลักษณะหงายขึ้นสามารถกักเก็บน้ำยาไว้ได้นานขึ้นค่ะ คุณลุงคะเดี๋ยวตะแคงไปทางด้านซ้ายนะคะ ให้ลักษณะเข่าคู้มาที่ชิดหน้าอกเล็กน้อยนะคะเท่าที่ผู้ป่วยสามารถทำได้นะคะ หลังจากนั้นใส่ถุงมือนะคะ เตรียมน้ำยาสำเร็จรูปนะคะ โดยปกติแล้วน้ำยาสำเร็จรูป จะเคลือบสารหล่อลื่นไว้ที่ปลายอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าหากไม่มั่นใจว่ามันจะมากเพียงพอที่จะทำให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บหรือเปล่าเราก็สามารถหล่อลื่นเพิ่มได้นะคะ สามารถใช้สารหล่อลื่นนะคะเพิ่มเข้าไปได้เพื่อลดความเจ็บนะคะ หล่อลื่นไปที่ปลายของ น้ำยาสวนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเปิดเฉพาะแค่บริเวณที่เราจะทำการสวนให้ผู้ป่วยนะคะเพื่อลดความเขินอายนะคะแจ้งให้ผู้ป่วยทราบว่ากำลังจะใส่หัวสวนเข้าไปแล้วนะคะ คุณลุงคะเดี๋ยวจะใส่หัวสวนเข้าไปทางทวารแล้วนะคะคุณลุงหายใจเข้าออกลึกๆนะคะแล้วเบ่งลงก้นนะคะรูทวารจะได้เปิดออกแล้วก็ลดการเจ็บได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะใส่หัวสวนเข้าไปนะคะจนเกือบมิดหรือประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ใส่เข้าไปช้าๆอย่างระมัดระวังนะคะ หลังจากนั้นบีบน้ำยาช้าๆนะคะ พร้อมอธิบายผู้ป่วยว่า คุณลุงคะ พยายามกลั้นไว้นะคะ น้ำยาจะได้เข้าไปหมดจะ อุจจาระจะได้ออกมาเยอะๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ บีบน้ำยาเข้าไปจนหมดนะคะ คุณลุงคะรู้สึกยังไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ หรือว่ารู้สึกปวดเกร็งท้องไหมคะ ค่ะ ระหว่างที่เราทำการบีบน้ำยาเข้าไปนะคะ ต้องประเมินผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่าผู้ป่วยมีอาการผิดปกติหรือเปล่า เช่น รู้สึกปวดเกร็งท้องมาก ถ้าเกิดมีอาการเช่นนั้นนะคะ ให้เราหยุดทำการสวนนะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง เมื่อประเมินแล้วว่าผู้ป่วยไม่มีอาการปวดเกร็งท้องแล้ว อาจจะทำการสวนอุจจาระต่อ แต่ถ้ายังมีอาการปวดเกร็งท้องอยู่ ก็ควรงดการสวนอุจจาระนะคะ แล้วก็อาจจะปรึกษาแพทย์ค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำยาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆถอยหัวสวนออกมานะคะ แล้วก็จับผู้ป่วยนอนหงายนะคะ คุณลุงคะนอนหงายนะคะ พยายามกลั้นน้ำยาเอาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราจับผู้ป่วยนอนหงายแล้วนะคะ ก็ให้แจ้งผู้ป่วยว่า ให้พยายามกลั้นน้ำยาเอาไว้ให้ได้นานที่สุดหรือเท่าที่จะกลั้นได้นะคะ เมื่อผู้ป่วยรู้สึกอยากขับถ่ายอุจจาระเนี่ย ในรายที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ย ให้พาผู้ป่วยไปขับถ่ายที่ห้องน้ำและทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ 2 กรณีที่ ผู้ป่วยพอช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ว่าเดินไม่ค่อยไหวเนี่ย เราอาจจะมี เก้าอี้ขับถ่ายข้างเตียงอะค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถนั่งขับถ่ายได้อย่างสะดวกนะคะ ตรงข้างเตียง กรณีสุดท้ายก็คือกรณีที่เคลื่อนไหวร่างกายเองไม่ได้เลย กรณีนั้นเราก็จะทำการทำความสะอาดให้บนเตียงนะคะ คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ ถ่ายแล้วสบายท้องขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ สวนอุจจาระให้กับผู้ป่วย และผู้ป่วยทำการขับถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมเลยก็คือประเมินว่าผู้ป่วยนั้นสุขสบายหรือไม่หลังจากได้ทำการสวนอุจจาระให้แล้ว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าต้องประเมินลักษณะอุจจาระที่ออกมานะคะว่าปริมาณ สี กลิ่น ลักษณะที่ผิดปกติ เช่นมีมูกเลือดหรือไม่ จะต้องทำทุกครั้งนะคะ เมื่อผู้ป่วยขับถ่ายค่ะทีนี้ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเราสวนครั้งนี้แล้วผู้ป่วยก็ยังไม่ขับถ่าย เราไม่สวนซ้ำนะคะ ไม่ใช้น้ำยาสวนทีเดียว2ครั้งนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายทำให้ลำไส้บีบตัวจนเกิดเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกระตุ้นด้วยวิธีการต่างๆ ตามที่เราได้เรียนกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ ถ้ายังไม่ออกอีก สิ่งที่จะต้องทำก็คือปรึกษาแพทย์นะคะ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาระบบการขับถ่ายนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะไม่เลือกการสวนอุจจาระเป็นช้อยส์แรกนะคะ เราจะต้องดำเนินการด้วยวิธีที่เป็นธรรมชาติก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาหาร การออกกำลังกาย การดื่มน้ำให้มาก การนวดหน้าท้อง การจัดพื้นที่ขับถ่ายให้เป็นส่วนตัวนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราควรจะทำก่อน ดังนั้นการสวนอุจจาระเนี่ยควรเลือกเป็น ช้อยสุดท้ายแล้วก็จะต้องพึงระวังว่าไม่มีข้อห้ามทางการแพทย์นะคะ แต่ว่าถ้าหากจำเป็นจะต้องสวนนะคะ น้ำยาที่เราเลือกใช้ควรจะได้รับมาตรฐานนะคะ ดูที่ข้างกล่องว่ามีอย.หรือเปล่านะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะให้ผู้เรียนนะคะหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ ในคลิปนี้ก็สามารถดูทวนซ้ำได้จนเกิดความเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นผู้ดูแลที่เป็นมืออาชีพค่ะ